ที่มีชื่อว่าโอโมเตะซันโดะนะ ที่ไม่ได้อยู่ที่ฮาราจูกุ นี่นะคะ ชื่อถนนนะคะ เป็นป้ายโอโมเตะซันโดะเป็นรูปซากุระเนาะ ส่วนด้านนี้เขาก็เป็นการย่างนะ ย่างเตาถ่านเนี่ย ย่างไปพัดไปนะคะ ปูน้อยหนีบมือหรือเปล่า เป็นตะเกียบไฮโซ
ใส่ชื่อได้
มีน้องแมวกวักด้วย กวักซ้ายน่าจะเรียกลูกค้า นอกจากจะมารับประทานอาหารที่อร่อยอร่อยแล้วนะคะ ยังได้มาชมศิลปะที่หาชมได้ยากก็คือตัวอาคารนี้นะคะ อ๋อมีสวทางนั้นได้แรงบันดาลใจมาจากกระติบข้าวเหนียวนะคะ
เขาเรียกว่าคุชิเซน
ตรงนี้นะคะ ก็เป็นบริเวณถนนคนเดินที่มีชื่อว่าโอโมเตะซันโดะนะ ที่ไม่ได้อยู่ที่ฮาราจูกุ แต่นี่เป็นโอโมเตะซันโดะในย่านนาริตะนะคะ เมืองนาริตะ อันนี้เป็นภาพวาดเนาะ น่าจะเป็นงานมัตสึริของเขานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกัน
อืม
ให้เพื่อนๆดูนะ พวกพื้นเนี่ยเขาทำดีมากเลยเนาะ ราบเรียบ
อืม
เดินง่ายนะคะ ส้นไม่ติด ด้านซ้ายด้านขวาก็จะมีร้านค้าเรียงรายนะ ด้านนี้น่าจะเป็นร้านดังนะเนี่ย มีลายเซ็นดารานะคะ เขาขายอะไรขายพวกปลาแห้งนะคะ พวกสินค้าถนอมอาหารนะคะ ของ ของหมักดอง พวกกุ้งพวกปูนะคะ พี่อบลุงเรียกไปดูอะไรเนาะ อะไรอ่ะ ปลาไหลเหรอ
อืม
มีปูด้วยอ่ะ ปูน้อยหนีบมือหรือเปล่า ส่วนนี้นะคะ ก็เป็นร้านข้าวหน้าปลาไหล แต่เห็นปริมาณคนที่ต่อแถวแล้วว่า ต้องโบกมือบายบายนะคะ ไฮไลท์ของเขาคือเขาทำปลาสดๆหน้าร้าน แล้วก็ย่างกันหน้าร้านนะ เดินมานี้ได้กลิ่นหอมมากๆนะคะ แต่คิวเยอะมากจริง เดี๋ยวเราไปดูหน้าเตากันนะคะ บางคนบอกว่าเห็นกรรมวิธีแล้วก็ดูน่ากลัวจัง
เนี่ยเขาแลกกันสดๆเลย
อันนี้ย่างตรงนี้ แล่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ คนก็ยืนดูกันนะ โอ้ย ทีมงานแล่นะคะ เขาก็แล่กันตรงนี้เลยเด้อ ซึ่งบางคนเห็นแล้วแบบไม่กล้ารับประทานนะคะ แต่มันก็เป็นเขาเรียกอะไรอะ แบบกรรมวิธีในการทำนะ อืม มีผู้หญิงแล่ด้วยนะคะ ปกติไม่ค่อยเห็นนะคะ อือหือ มีดต้องคมขนาดไหนนี่ กรีดกลางเลาะกระดูกออกนะคะ กระดูกปลาไหลนี่เขาก็เอาไปทอดกรอบนะคะ รับประทานได้อีกเนาะ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีแค่พวกเราที่ยืนดูนะ คนญี่ปุ่นเองก็มายืนดูเหมือนกัน เพราะเป็นสิ่งที่แบบทำยากอะ ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะคะ หน่วยแล่แล่ตรงนี้นะคะ หน่วยย่างก็ย่างอยู่ข้างๆ เนี่ยค่ะ แหล่งที่มาความอร่อยสดนะคะ มาแล้วนะคะ นี่ปลาไหลยังแบบว่าเป็นๆอยู่เลยนะทุกคน อาจจะดูโหดร้ายนิดนึง แต่ว่ามันคือวัฒนธรรมการกินนะคะ ของชาวญี่ปุ่น ปลาไหลญี่ปุ่นเนี่ยมีคุณประโยชน์มากมายนะคะ มีสารอาหารแล้วก็คนญี่ปุ่นนิยมรับประทานในช่วงฤดูร้อนนะคะ เพราะว่าจะทำให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เขาก็มีแหล่งเลี้ยงภายในประเทศญี่ปุ่นนะคะ โดยเฉพาะที่เอ่อจังหวัดชิซุโอกะเนาะ เขาก็จะมีที่เลี้ยงปลาไหลขึ้นชื่อนะคะ หลายๆคนบอกดูน่ากลัวจังเลยนะคะ นี่ก็คือเป็นเสน่ห์ของร้านนี้นะคะ เนี่ยเด็กๆญี่ปุ่นก็ดูสนใจนะคะ ทุกคนก็บอกสุดยอดไปเลย <chuckles> เพราะปกติเวลาที่เขาขายตามร้านนะคะ ก็ย่างมาแล้วบางที่นะคะ เราก็จะไม่ค่อยเห็นกรรมวิธีการทำแบบนี้นะคะ ดูจากมีดนะ มีดเขาก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมปลายแหลมนะ ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นมีดลักษณะนี้เหมือนกันนะคะ เสน่ห์ของการย่างปลา และที่สำคัญเราเพิ่งเห็นเชฟสตรีนะคะ ที่เป็นผู้หญิง ปกติจะเห็นแต่ผู้ชายเนาะทำ เด็กๆนะคะ ยืนดูด้วยความสนใจ ส่วนด้านนี้เขาก็เป็นการย่างนะ ย่างเตาถ่านเนี่ย ย่างไปพัดไปนะคะ เอาไว้โอกาสหน้านะคะ ที่คนน้อยหน่อยก็จะมารับประทาน แต่ว่าวันนี้คนเยอะมากเลยต้องขอบาย โอ้โห พี่อ๊อฟดูอาคาร
อืม
อาคารหลังนี้เก่ามากนะคะเก่าแก่มากนะคะ
อ๋อเก่ามาก
มีความคุระ มีความเป็นโกดังอยู่เบาๆนะคะ ส่วนทางเดินโอโมเตะซันโดะเนี่ยก็คือเป็นทางเนินนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเที่ยวกันค่ะ นี่ก็เป็นร้านที่จำหน่ายอะไรอ่ะ วิตามินนะคะ น่าจะเป็นร้านขายยาโบราณ ร้านขายยาโบราณนะคะ ที่อาคารแบบเก่าแก่มากๆเลยนะ ตั้งแต่สมัยเอโดะ อ๋อ นี่ก็มีร้านเสื้อผ้าทันสมัยนะคะ มาแทรกตัวอยู่ นี่ ชื่อถนน ชื่อถนนโอโมเตะซันโดะจ้า
อ๋อ
นี่นะคะ ชื่อถนนนะคะ เป็นป้ายโอโมเตะซันโดะ เป็นรูปซากุระเนาะ แล้วก็ เหลือบไปเห็นตรงนี้นะคะ กำแพงเขาอะมีเป็นรูปร่างนก แล้วก็มีดอกซากุระหรือดอกบ๊วยเนี่ย สาวแซ่บไม่แน่ใจนะคะ โอโมเตะซันโดะก็คือถนนเส้นนี้นั่นเองนะคะนำไปสู่นาริตะซัง ที่บอกว่าเป็นถนนเก่าแก่นะคะ ร้านค้าบางร้านก็มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย กว่านะคะ ในช่วงยุคเอโดะเนาะ ปัจจุบันก็ดำเนินธุรกิจนะคะ ซ้ายและขวาเนี่ยก็มีสินค้าทั้งเป็นอาหารการกินนะคะ ของใช้ต่างๆเนี่ย เสื้อผ้ากิโมโนอะไรอย่างเงี้ยนะ รวมถึงร้านอาหารร้านคาเฟ่นะคะ มาคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวญี่ปุ่นนะคะ จริงๆก็ต้อนรับทุกคนจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ ส่วนด้านนั้นก็คือเป็นวัดนาริตะซังที่เราเพิ่งเดินออกมาเนาะ โอเคเราไปกันต่อเลยดีกว่า นี่ก็เป็นร้านที่ขายพวกซึเกโมโนนะคะ เอโดฮิสะเนาะ เขาก็จะมีพวกถั่วขนมต่างๆนะคะ โอ้ ส่วนใครที่ชื่นชอบความเป็นญี่ปุ่นโบราณนะคะ นี่มีรองเท้าเกียร์ขายด้วยนะคะ ของเด็กๆคู่ละ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เยนนะคะ หรือประมาณ หกร้อย กว่าบาท หกเจ็ดร้อย บาทนะคะ ก็น่ารักมากมาย ก็จะมีรองเท้า มีถุงเท้าแยกนิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ ให้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ ก็รองเท้าเกียร์อย่างอันนี้ของคุณผู้ชายก็คู่ละ พันหกร้อย เยนนะ ไม่แพงนะ ของผู้หญิงน่ารักน่ารัก หนึ่งพันห้าร้อย เยนก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ห้าร้อย บาท โดยประมาณ สาวแซ่บก็มีคู่หนึ่งนะคะ ไปทำมาที่คิวชูนะคะ ทำเองใส่เอง อันนี้ก็เป็นพวกผ้ากิโมโนต่างๆนะคะ มีน้องแมวกวักด้วยนะคะ น่ารัก จำไม่ได้กวักซ้ายกวักขวา อันนี้กวักซ้ายน่าจะเรียกลูกค้าหรือเปล่า มันจะมีกวักซ้ายเรียกเงิน กวักขวาเรียกลูกค้า สาวแซ่บจำสลับกันตลอดนะคะ โอเค เราไปกันต่อ โอ้ ร้านนี้ขายตะเกียบ เป็นตะเกียบไฮโซ
ใส่ชื่อได้
ใช่ ก็คนญี่ปุ่นเขาใช้ตะเกียบเป็นหลักใช่ไหม ก็สลักชื่อไปเลย จะได้แบบไม่ใช้ซ้ำกันนะ ไม่ใช้รวมกัน ก็ใช้แยก มีความยาวนะ ระดับตามความยาวด้วย ตามปีนักษัตริย์หรือเปล่าเนี่ย จริงจังเรื่องตะเกียบนะคะ มันเผาย่างโอ่ง <laughs> มันเผาย่างโอ่งทุกคน ร้านนี้นะคะ เขาเป็นร้านเล็กๆนะคะ เอามันเนี่ยไปห้อยไว้ที่โอ่ง โอ้ อันนี้สวยอ่ะ คลาสสิกมากเลยอ่ะ
เอโดะมาก
เออ เป็นมุมถ่ายรูปที่สวยงามนะ นี่เรามาเวลาเที่ยงเป๊ะ <laughs> ก็เห็นแดดรำไรนะคะ ไม่เคยมาประทับใจแล้วก็สวยงามมาก บรรยายไม่ถูกเลย เนี่ยค่ะ ทางเดินเขาจะมีความเนินนิดนึงนะคะ ระหว่างถ้าเราออกจากวัดแล้วเดินมาเนี่ยก็จะเดินเหนื่อยนิดนึง อันนี้เป็นร้านขายเกี่ยวกับชาเขียวนะคะ Japanese Matcha Sweet ชื่อร้านว่า ซาวาวานะคะ โอ้ย น่ากินน่ะ เนี่ยเริ่มมีแดดเราก็เริ่มหิวนะ แต่ว่าอยากได้ของคาว สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปคู่กับตู้ไปรษณีย์นะ ตรงนี้มี หนึ่งจุด น่ารักนะคะ เป็นตู้ไปรษณีย์ทรงโบราณ ทรงกลมนะคะ นี่เป็นร้านขายขนมญี่ปุ่นโบราณเนาะ โยกังหรือเปล่านี้ โอ้ ละลานตา ไปเราเดินกันต่อนะทุกคน กลิ่นอายเนี่ยจะคล้ายๆเกียวโต มีความเกียวโตผสมผสานกับคาวาโกเอะนะคะ นี่ให้เพื่อนๆดูตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปที่สวยมากนะคะ
จริงแต่ตัวนี้สวย
เอาไหม เอาอีกไหม เดี๋ยวถ่ายรูปมันก่อนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นร้านข้าวหน้าปลาไหลอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่คนแน่นมากๆ ตอนนี้ทุกร้านแน่นหมดนะคะ เพราะว่าเป็นช่วง Golden Week ด้วย แล้วก็เป็นช่วงเที่ยงพอดีนะคะ ก็เลย คึกคักมาก ตรงนี้เป็น Tourist Information นะคะ เป็นฮอลล์ใหญ่ๆเนาะ คืออะไรเนาะ โอ้ยร้านนี้ดูคึกคักจัง หรือว่าร้านนี้จะเป็นร้านดัง น่าจะเป็นร้านนี้หรือเปล่านี้โหร้านนี้คนเยอะ อาคารอลังการมาก โอ้อาคารนี้ได้รับเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศด้วยนะคะ นี่ก็ย่างสดๆเหมือนกัน โอ้มี music band ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ มาสร้างความบันเทิง อันนี้น่าจะเป็นกลุ่ม volunteer นะคะ อาสาสมัคร อ๋อมีสวทั้งนั้นเลยนักดนตรีนะคะ ให้ดูความคึกคักนะคะ ของร้านข้าวหน้าปลาไหลร้านนี้ก็คนเยอะไม่แพ้กับร้านแรกนะคะ เป็นอาคารไม้สามชั้นนะคะ อาคารเก่าแก่ หาชมได้ยากนะคะ นอกจากจะมารับประทานอาหารที่อร่อยอร่อยแล้วนะคะ ยังได้มาชมศิลปะที่หาชมได้ยากก็คือตัวอาคารนี้นะคะ อันนี้เป็นร้านขายสบู่นะคะ เป็นเขาเรียกอะไรอะสบู่นำโชคอะไรอย่างเงี้ย สบู่ใช้แล้วโชคดี
อินเทโน
อ่ามีกิจกรรมยิงธนูด้านในนะคะ ฮังคิวโดโจ เออ มันก็แบบมีเสน่ห์ มีอะไรเยอะแยะมากมายนะ ที่ซ่อนตามตอกซอกซอยนะคะ อันนี้ก็เป็น soft cream งาดำ ร้านขายงานะคะอันนี้ ทุกอย่างเป็นงาดำ นี่ก็เป็นร้านอาหาร ร้านค้า ร้านขายผักดองนะคะ นี่เป็นร้านเทมปุระ เดินเริ่มเดินเริ่มหิวเหมือนกันนะคะเนี่ย อุนางิก็อยากกินนะ มีหลายร้านมากเลย ร้านนี้ขายอะไรเนาะ ฮิยาชิชูกะ <laughs> เราเริ่มหิวแล้วล่ะ เห็นอะไรก็เริ่มอร่อย ส่วนนี้ก็เป็นร้านเซมเบ้นะคะ เซมเบ้โบราณนะ เขาก็ย่างสดๆให้กินกันสดๆตรงนี้เลย อ๋อ เซมเบ้เขามีแบบกรอบ แล้วก็มีแบบ แบบนิ่มๆนะคะ เป็นรูปหัวใจด้วยอ่ะ เซมเบ้น่ารัก อันนี้เป็นร้านรองเท้า เฮ้ยทุกคน อันนี้มันเป็นคล้ายๆแปรงอ่ะ ใช้คล้ายๆที่เคาะเท้าอ่ะ แต่ทำเป็นลวดลายน่ารักมากนะคะ ยี่ห้อเต่าด้วย เป็นร้านแบบโบราณจักสานนะ นึกถึงอยุธยาบ้านเราเลย เครื่องขูดไหม เครื่องขูดปลา เนี่ย ขูดพวกใช้เท้าอะ เครื่องขูดสมัยก่อนนะ อันนี้เป็นพวกช้อนไม้ต่างๆนะคะ มีมงมีหมวกตะกงตะกร้า คลาสสิกมาก ส่วนด้านนั้นก็คือขายเกาลัดนะคะ แล้วก็มีเครื่องเทศ ละลานตา
อยุธยาชัด
เนาะ นะ มีความแบบอยุธยาบ้านเฮา อันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากกระติบข้าวเหนียวนะคะ แต่ว่าเป็นกล่องข้าว เนี่ยที่ขูดนะคะ มะละกอก็ได้เนาะ เป็นคนสมัยก่อนนะคะ ว่าใช้สิ่งเหล่านี้ในการขูดในการทำนะคะ ไว้เดินแล้วเพลินมาก อันนี้ก็เป็นร้านเซมเบ้นะคะ อีกร้านหนึ่งที่แบบคนเยอะมาก พี่โอ๊บอยากกินอ่ะ ขอกินได้ไหม
อ๋อเป็นเซมเบ้เหรอ
ใช่เซมอยากกินมิตาราชิเดี๋ยวไปต่อแถวกัน
อะเดี๋ยว
นี่นะคะ เราก็มาต่อแถวเพื่อจะซื้อเซมเบ้นะคะ はい、みたらし一つで。はい。こ、こっちですか？はい。あ、すみません。はい、大丈夫です。นี่นะคะ ซื้อแล้วเรียบร้อย อันนี้เนงิมิโซะ อันนี้โชยุ แล้วก็อันนี้มิตาราชิจ้าทาดาได้มาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นมิตาราชิเซมเบ้ ไม่เคยกินนะ ไม่เคยกินแบบนี้นะ ที่เสียบไม้ย่าง ร้านเนี้ยน่าจะเป็นร้านดังหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าคนเยอะมากเลย สาวแซ่บชิมแล้วนะ อันนี้ร้อยห้าสิบเยนนะคะ
เขาเรียกว่าคุชิเซน
อืม
คุชิเซน
อืม <chuckles> อืม อร่อยอ่ะ
อืมคนแถวยาวอยู่นะ
พี่โอ๊บอร่อยจริง
อืมเดี๋ยวชิมหน่อยอืมอร่อย
ใช่ป่ะ ตอนแรกอะมโนว่ามันต้องแบบเป็นแบบนิ่ม ปรากฏเฮ้ยเป็นแบบกรอบ แล้วด้วยความที่มันเป็นมิตาราชิ มันจะมีความเค็มๆหวานๆน่ะ
อืม
กินสดๆย่างสดๆก็อร่อยนะ
อืมอร่อยหยุดไม่ได้เลยเนี่ย
<chuckles> คน
หวานหวานเค็มเค็มกรอบกรอบ
คนไม่กิน ต้องยึดคืนแล้วต้องยึด
หวานหวานเค็มเค็มกรอบกรอบกลมกล่อมอืม
เนาะ ให้สาวแซ่บไปกินก่อนนะคะ อันนี้เป็นป้ายที่แบบโบราณมากเลยนะคะ ป้ายร้านรองเท้า Made in Japan นะ ทั้งรองเท้าแล้วก็กระเป๋า มีรันโดเซรุด้วยกระเป๋านักเรียน นี้มองลงไปด้านล่างนะคะ สวยงามมากเลย โอ้ นี่ไงที่เป็นนักกษัตริย์นะคะ เป็นถนนสองข้างฝั่งนะ อย่างอันนี้ปีหนูนะคะ ปีชวด เนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงเสาหินตรงนี้เขาก็ตกแต่งเป็นต้นซากุระเนาะ หรือต้นบ๊วยนะ สาวแซ่บแยกไม่ออก แล้วก็มีเจ้านกนะคะ น่าจะเป็นของดีของดังนาริตะซังเขานะคะ เนี่ยปีนักกษัตริย์มีสองข้างทางนะคะ เรียงรายตามถนน ชอบถนนเส้นนี้นะคะ ราบเรียบ มีที่นั่งพักริมทางให้ด้วย ก็สำหรับคนเดินไม่ไหวก็แวะนะคะ อันนี้ปีวัว ก็ไล่เรียงเลยค่ะ ชวดฉลูขาน ปีขานอยู่ตรงนั้นนะคะ ปีจออยู่ฝั่งตรงข้าม เนี่ยนะคะ ใครเกิดปีไหนก็มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะคะ ปีเสือ ปีเสือ
ตะลิงปลิง
อะไรตะลิงปิง
ที่ชอบพูดไหมเหรอ
อ๋อ อันนี้เป็นป้อมตำรวจนะคะ แล้วเห็นอาคารที่เป็นแบบนี้นะคะ เขาเรียกอาคารสไตล์ปลิงค่ะ นามาโกะคาเบะนะคะ ก็ในยุคก่อนเนี่ยเขาเจ้าตัวปลิงแบบเนี้ยจะช่วยป้องกันไฟไหม้นะคะ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ นี่มีฝาท่อนะคะ กระจาย ฝาท่อก็มีลวดลายต่างๆเนาะ นี่ก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆทำให้คนมาเดินเที่ยวเนี่ยสนุกนะคะ อันนี้ปีอะไรปีแพะ มีปีกระต่ายด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านขายของฝากที่อยู่สองข้างทางนะคะ เราก็เดินเพลินมากเลย โอ้ อันนั้นชุมนุมเด็กๆชอบนะคะ เด็กๆก็ปีนขึ้นไป เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่มังกรแล้ว ใครเกิดปีไหนก็เดินตามหาปีเกิดนะคะ ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนที่เดินมาจากสถานีรถไฟนะคะ นี่เป็นมังกรสลักหิน ก็เป็นกิมมิคเล็กๆเนาะ แล้วก็มีร้านอาหารอิตาเลียนด้วยนะ ถึงเป็นย่านญี่ปุ่นโบราณเนี่ย เขาก็แฝงไปด้วยร้านอาหารต่างๆนะคะ ที่จอดรถก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วแต่ว่า เอ่อ จะเลือกตรงไหนเนาะ อันนี้ชื่อว่าวาราเบะโทรินะคะ โอ้นี้งูเล็กนะคะ ปีงูเล็ก ปีมะเสงนะคะ พันอะไรสักอย่าง ฟู้ดแลนด์มาร์เก็ต อันนี้ รวมอาหารเกาหลี <laughs> ปีม้า ปีม้านะคะ ปีม้า อันนี้ปีแพะนะคะ อุด้งโซบะนะคะ คนเยอะมาก อุ๊ย มีปีลิง <laughs> ลิงอยู่ตรงนี้จ้า มีคนยืนเท้าอยู่นะ อันนี้เขาถ่ายอะไร อุ๊ย น้องแมว น้องแมวน่ารักเชียว อืม ทาสแมวนะคะ ต้องกริ้วกราว นี่เจ้าของนะคะ แต่งตัวเหมือนเจ้าของ อื้อหือ การมีแมวน่ารักเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ปีไก่ค่ะ เด็กขี่ไปแล้วหนึ่ง <laughs> ไม่เดินได้สบายๆเลยทุกคน อันนี้เป็นร้านอาหารนะคะ สไตล์ตะวันตก สิบห้าสิบหก องศานี้เดินแบบเหงื่อออกเอาเรื่องเหมือนกันนะ การแบ่งเส้นทางนะคะ ของเขาเนี่ยก็มีรางระบายน้ำนะ เล็กๆ แต่ว่ามันก็สอดประสานเชื่อมต่อกันเป็นอย่างดีนะคะ เดินไม่ต้องกลัวสะดุด แล้วก็ถนนเนี่ยก็ปูด้วยหินแผ่นใหญ่นะคะ ด้านซ้ายก็เป็นอิฐบล็อกนะคะ ระหว่างสองข้างทางก็เดินได้อย่างราบเรียบมีเส้นถนนแบ่งชัดเจน ในช่วงวันหยุดนี้ก็ไม่มีรถวิ่งนะคะ เชื่อว่าปกติก็คงจะมีรถวิ่งด้วยเช่นกัน ส่วนนี้ก็เป็นอาคารที่จอดรถนะคะ ที่จอดรถเต็ม ราคาแรงอยู่ หกสิบ นาที สี่ร้อย เยนนะคะ โห นี่มองกลับไปด้านหลังนะ
นี่นะครับ เป็นเซเว่นที่เขาปรับสีนะ ที่อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวนะ แต่ว่า ตัวร้านยังไม่ได้ปรับนะครับ นี่ ไม่ใช่ตึกนั้นนะ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ